ราตรีที่เงียบสงัด ปกคลุมโรงพยาบาลเก่าแก่แห่งนี้ ความเย็นเยือกแทรกซึมไปทั่วทุกอณูของอาคาร ลมหายใจแผ่วเบาของฉันเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวในความมืดมิด ฉันชื่อพิมพ์ เป็นพยาบาลเวรดึกที่นี่มานานหลายปี เรื่องราวลี้ลับเกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้มีมากมายนับไม่ถ้วน และฉันเองก็เคยประสบพบเจอมาบ้าง คืนนี้ฉันได้รับมอบหมายให้ดูแลผู้ป่วยหนักในห้องพิเศษ เจ็ดศูนย์สาม ชายชราคนหนึ่งชื่อลุนสมศักดิ์ ท่านป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ร่างกายซูบผอม ผิวหนังเหี่ยวย่น ดวงตาหม่นแสง จ้องมองเพดานด้วยความว่างเปล่า คุณพยาบาล เสียงแหบแห้งของลุงสมศักดิ์ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ คะ ลุงมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ ฉันรีบเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วง ผม ผมกลัว ลุงสมศักดิ์พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ กลัวอะไรคะลุง ผม ผมเห็น เห็นคนมายืนอยู่ตรงปลายเตียง ฉันมองตามสายตาของลุงสมศักดิ์ไปยังปลายเตียง ในความมืดสลัว ฉันไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีใครนะคะลุง อาจจะเป็นแค่เงา ฉันพยายามปลอบใจ ไม่ใช่เงา เขามายืนมองผม เขาจะพาผมไป น้ำเสียงของลุงสมศักดิ์เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณที่วนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลผุดขึ้นมาในหัว ฉันพยายามรวบรวมสติและปลอบโยนลุงสมศักดิ์ต่อไป ลุงไม่ต้องกลัวนะคะ หนูจะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนลุงเอง ตลอดทั้งคืน ฉันนั่งเฝ้าลุงสมศักดิ์อย่างใกล้ชิด ท่านยังคงพูดถึงคนที่มายืนอยู่ปลายเตียงเป็นระยะระยะ แต่ฉันก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย จนกระทั่งรุ่งเช้า ลุงสมศักดิ์ก็จากไปอย่างสงบ หลังจากจัดการเรื่องต่างๆ เสร็จเรียบร้อย ฉันก็กลับไปพักผ่อนที่ห้องพักของพยาบาล แต่ภาพของลุงสมศักดิ์และความหวาดกลัวในดวงตาของท่านยังคงติดตาฉันอยู่ เฮ้อ คนไข้หนักไปอีกคนแล้ว พี่ออนพยาบาลรุ่นพี่ที่นั่งอยู่ข้างๆ ถอนหายใจ พี่ออนคะ เมื่อคืนลุงสมศักดิ์บอกว่าเห็นคนมายืนอยู่ปลายเตียงด้วยค่ะ ฉันเล่าให้พี่ออนฟัง อืม ห้อง เจ็ดศูนย์สาม น่ะ ขึ้นชื่อเรื่องนี้มานานแล้ว พี่ออนตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ขึ้นชื่อเรื่องอะไรหรอคะ ฉันถามด้วยความสงสัย ก็เรื่องมีคนเห็นวิญญาณน่ะสิ ห้องนั้นเคยเป็นห้องของคนไข้ที่ฆ่าตัวตายเมื่อหลายปีก่อน หลังจากนั้นก็มีคนไข้หลายรายที่บอกว่าเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวมายืนอยู่ปลายเตียง คำพูดของพี่ออนทำให้ฉันขนลุกซู่ขึ้นมาอีกครั้ง ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางมากก่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนทำให้ฉันเริ่มไม่แน่ใจ แล้วทำไมถึงไม่มีใครย้ายห้องนั้นไปล่ะคะ ฉันถาม ก็ย้ายไปแล้วหลายรอบ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้เหมือนเดิม เพราะห้องมันไม่พอ พี่ออนตอบ หลังจากวันนั้น ฉันก็พยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปในห้อง เจ็ดศูนย์สาม แต่โชคชะตาก็มักเล่นตลกเสมอ หลายวันต่อมา มีคนไข้ใหม่เข้ามาพักที่ห้อง เจ็ดศูนย์สาม เป็นหญิงชราชื่อคุณยายสายใจ ท่านป่วยด้วยโรคหัวใจและมีอาการทรุดหนัก คืนนั้นฉันได้รับมอบหมายให้ดูแลคุณยายสายใจ ฉันรู้สึกประหม่าและหวาดกลัวอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือ คุณพยาบาล เสียงแหบแห้งของคุณยายสายใจดังขึ้น คะ คุณยายมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ ฉันรีบเข้าไปถาม ฉัน ฉันหายใจไม่ออก คุณยายสายใจพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ฉันรีบตรวจดูอาการของคุณยายสายใจ พบว่าความดันโลหิตของท่านต่ำมาก และชีพจรเต้นอ่อนแรง ฉันรีบแจ้งให้แพทย์เวรถาบ และทำการช่วยเหลือคุณยายสายใจอย่างเต็มที่ ระหว่างที่กำลังช่วยเหลือคุณยายสายใจอยู่นั้น ฉันรู้สึกเหมือนมีใครมายืนอยู่ข้างหลัง ฉันหันกลับไปมองแต่ก็ไม่เห็นใคร คุณพยาบาล ฉันเห็น คุณยายสายใจพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เห็นอะไรคะคุณยาย ฉันถาม เห็นผู้หญิง ผมยาว ชุดขาว คำพูดของคุณยายสายใจทำให้ฉันขนลุกสู้ไปทั้งตัว ฉันรู้แล้วว่าคุณยายสายใจกำลังเห็นอะไร ไม่เป็นไรนะคะคุณยาย หนูจะอยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนคุณยายเอง ฉันพยายามปลอบใจคุณยายสายใจ แต่ในใจของฉันนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเราอยู่ หลังจากนั้นไม่นาน คุณยายสายใจก็สิ้นใจอย่างสงบ ฉันรู้สึกเสียใจและเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก หลังจากจัดการเรื่องต่างๆเสร็จเรียบร้อย ฉันก็รีบออกจากห้อง เจ็ดศูนย์สาม ทันที ฉันไม่อยากอยู่ที่นั่นอีกแม้แต่วินาทีเดียว คืนนั้นฉันนอนไม่หลับเลย ภาพของผู้หญิงผมยาวชุดขาววนเวียนอยู่ในหัวของฉันตลอดเวลา ฉันเริ่มเชื่อแล้วว่าห้อง เจ็ดศูนย์สาม มีวิญญาณสิงสถิตอยู่จริงๆ วันรุ่งขึ้น ฉันตัดสินใจไปปรึกษาพี่ออนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น พี่ออนคะ เมื่อคืนคุณยายสายใจที่ห้อง เจ็ดศูนย์สาม ท่านก็เห็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวเหมือนกันค่ะ ฉันเล่าให้พี่ออนฟัง ฉันบอกแล้วไงว่าห้องนั้นมันมีอะไร พี่ออนตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่าย แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะพี่ออน ฉันถาม ทำอะไรไม่ได้หรอก นอกจากทำใจ พี่ออนตอบ แต่หนูไม่อยากเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้วนะคะพี่ออน ฉันพูดด้วยน้ำเสียงสิ้นหวัง
ฉันก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน แต่เราเป็นพยาบาล เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด พี่ออนตอบ ฉันเข้าใจสิ่งที่พี่ออนพูด แต่ฉันก็ยังหวาดกลัวอยู่ดี ฉันรู้ว่าฉันต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ในห้อง เจ็ดศูนย์สาม ต่อไป หลายเดือนผ่านไป ฉันยังคงทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ต่อไป ฉันยังคงต้องเข้าไปในห้อง เจ็ดศูนย์สาม เป็นครั้งคราว แต่ฉันก็พยายามทำใจให้เข้มแข็ง และไม่คิดถึงเรื่องผีสาง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีคนไข้ใหม่เข้ามาพักที่ห้อง เจ็ดศูนย์สาม เป็นชายหนุ่มชื่อคุณเอก ท่านป่วยด้วยโรคปอด และมีอาการทรุดหนัก คืนนั้นฉันได้รับมอบหมายให้ดูแลคุณเอก ฉันรู้สึกประหม่าและหวาดกลัวเหมือนทุกครั้ง แต่ฉันก็พยายามทำใจดีสู้เสือ คุณพยาบาล เสียงแหบแห้งของคุณเอกดังขึ้น คะ คุณเอกมีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ ฉันรีบเข้าไปถาม ผม ผมอยากคุยกับคุณหน่อย คุณเอกพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ค่ะ คุณเอกอยากคุยเรื่องอะไรคะ ฉันถาม ผมรู้ว่าที่ห้องนี้มีอะไร คุณเอกพูด คุณเอกรู้ได้ยังไงคะ ฉันถามด้วยความสงสัย ผมฝันเห็น ผู้หญิงผมยาว ชุดขาว เธอบอกว่าเธอถูกฆ่าตายในห้องนี้ คุณเอกพูด คำพูดของคุณเอกทำให้ฉันขนลุกซู่ไปทั้งตัว ฉันไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้ใครฟังมาก่อน แล้วทำไมคุณเอกถึงรู้ได้ คุณเอก คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงคะ ฉันถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมไม่รู้ แต่ผมรู้สึกว่าเธออยากให้ผมช่วย คุณเอกตอบ ช่วยอะไรคะ ฉันถาม ช่วยเปิดโปงความจริง ช่วยให้เธอได้รับความยุติธรรม คุณเอกตอบ ฉันรู้สึกสับสนและงงงๆเป็นอย่างมาก ฉันไม่รู้ว่าควรจะเชื่อคุณเอกดีหรือไม่ คุณเอก หนูไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก แต่หนูจะช่วยคุณเอกเท่าที่หนูจะทำได้ ฉันพูด ขอบคุณมากครับคุณพยาบาล คุณเอกตอบ หลังจากนั้นฉันก็เริ่มสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในห้อง เจ็ดศูนย์สาม ฉันสอบถามจากพยาบาลรุ่นเก่าๆ และค้นหาข้อมูลในแฟ้มประวัติคนไข้ ในที่สุด ฉันก็พบความจริงที่น่าตกใจ เมื่อหลายปีก่อน มีพยาบาลคนหนึ่งชื่ออรุณี ถูกฆ่าตายในห้อง เจ็ดศูนย์สาม เธอถูกฆาตกรรมโดยแพทย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าหมอวิชัย ซึ่งเป็นชู้รักของเธอ หมอวิชัยต้องการจะยุติความสัมพันธ์กับอรุณี แต่อรุณีไม่ยอม หมอวิชัยจึงวางแผนฆ่าอรุณี และจัดฉากให้เหมือนกับการฆ่าตัวตาย แต่ความจริงก็คือ อรุณีถูกหมอวิชัยฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม และวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง เจ็ดศูนย์สาม เพื่อรอคอยความยุติธรรม เมื่อฉันรู้ความจริงทั้งหมด ฉันก็ตัดสินใจที่จะเปิดโปงเรื่องนี้ให้สังคมได้รับรู้ ฉันรวบรวมหลักฐานทั้งหมด และแจ้งให้กับตำรวจ ในที่สุด หมอวิชัยก็ถูกจับกุม และถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต หลังจากที่หมอวิชัยถูกจับกุม วิญญาณของอรุณีก็สงบลง ห้อง เจ็ดศูนย์สาม ไม่ได้มีเรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้นอีกต่อไป ฉันรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลืออรุณีให้ได้รับความยุติธรรม ฉันเชื่อว่าวิญญาณของเธอคงจะไปสู่สุคติแล้ว เรื่องราวในโรงพยาบาลแห่งนี้สอนให้ฉันรู้ว่ากรรมมีจริง ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมนั้น และถึงแม้ว่าความตายจะเป็นจุดสิ้นสุดของชีวิต แต่ความดีและความชั่วจะยังคงอยู่ตลอดไป